พูดถึงเรื่องเรื่องเรื่องผลผลิตและรายได้นะครับ ยางแปลงนี้ที่ที่น้องออฟทำเนี่ยครับ ตรงนี้ประมาณหกร้อยต้นตีเบ็ดเสร็จน่าจะสักสิบไร่แต่เป็นยางสองรุ่น สองพัน รุ่นแรกก็น่าจะสามสิบปีขึ้นก็เป็นพันอ่า อ่า พี บี สองห้าห้า แล้วก็ตรงตรงที่เรายืนอยู่นี่ก็ อาร์ ไอ เอ็ม หกศูนย์ศูนย์ อายุยางประมาณสิบห้าปี ซึ่ง ทั้งสองพันเนี่ย ยางที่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 เจาะได้นะครับประมาณ หกร้อยต้น หกร้อยต้นเนี่ยอยากให้น้องออฟเล่าว่าเราทำงาน วันละกี่ชั่วโมง อ่ะ
ครับ หกร้อยต้นก็ จะจะเป็นขั้นตอนก่อนครับ ขั้นตอนที่เรามาอัดแก๊สก็จะใช้เวลาประมาณ หกชั่วโมง ครับ แล้ววันที่มาเจาะ อีกวันหนึ่งเราก็ใช้เวลาประมาณ หกชั่วโมงเหมือนกันประมาณนั้นครับ ทีนี้ พอเจาะเสร็จปุ๊บ วันที่เรามาเก็บน้ำยางเราขายเป็นน้ำยางสดนะครับ แล้ววันที่เรามาเก็บน้ำยางก็ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง ครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือหยุด ครับ
คือทำงานสามวันแล้วก็หยุดหนึ่งวันวันแรกก็คือมามามาอัดแก๊ส วันที่สองมาเจาะ ช่วงบ่ายช่วงเย็น วันที่สามมาเก็บช่วงเช้า อ่าวันแรกประมาณหกชั่วโมงวันที่สองหกชั่วโมงวันที่สามประมาณแค่สี่ชั่วโมงจบ สามวันหยุดวันแต่ว่าวันเวลาทำงานน้อยมาก
ครับ
อ่าผลผลิตที่ได้ในหกร้อยต้นเนี่ยประมาณคิดเป็นน้ำยางคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ยางแห้งแล้ว
ก็ประมาณเก้าสิบกิโลครับ
เก้าสิบกิโลยางแห้ง
ครับ
ณเวลาปัจจุบันนี้ยาง ยางน้ำยางสดตีเป็นเปอร์เซ็นต์แห้งแล้วคิดกิโลละสี่สิบห้าบาท ก็โดยเฉลี่ยอาตีว่าสี่สิบบาท ก็รอบหนึ่งเขาจะได้เงินประมาณ สามพัน เกือบเกือบ สี่พัน นะครับ อ่า อ่าเดือนหนึ่ง ก็ตกประมาณเกือบเกือบ สี่หมื่น
ใช่ครับ
ในยางหกร้อยต้นโดยที่ว่าไม่ต้องแบ่งค่าใช้จ่ายกับกับใคร
ครับ
นะครับ แล้วก็เท่าที่สอบถามน้องออฟก็เขาก็บอกว่าที่ คนที่รับซื้อน้ำยางสดเขาก็บอกไม่มีปัญหาในเรื่องอ่าค่าค่าวีหมายถึงความค่าความสดของน้ำยางไม่มีปัญหาอะไร อ่าอยากให้น้องออฟพูดถึงที่ว่าพอมาเก็บน้ำยางมีลักษณะน้ำยางเหมือนกับ อ่ายางของชาวบ้านคนอื่นไหมที่ว่าไปขายเทียบเทียบดูด้วยสายตา
ครับก็ถ้าเทียบดูด้วยสายตาก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับ ครับแต่ว่า อาจจะมีความเข้มน้อยกว่านิดนึง
ครับ
ครับเปอร์เซ็นต์ก็จะอาจจะน้อยกว่า ของคนกรีดนิดอยู่หน่อยนึง
ไอ้ที่ว่าเราได้เก้าสิบกิโลแห้งเนี่ยถ้าเป็นน้ำเนี่ยได้กี่กิโล
ที่เป็นน้ำเลยก็ประมาณสามร้อยกับสี่ร้อยครับ
รอบหนึ่ง
ครับ
ที่ว่าไปเก็บวันหนึ่งอ่ะได้ประมาณสี่ร้อยโลน้ำนะครับ
ครับ
เก้าสิบกิโลแห้งก็ ดี อาร์ ซี ประมาณเกือบเกือบสามสิบ อ่าประมาณนั้น อยากให้แนะนำเรื่องว่าถ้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 าทำอย่างเงี้ยอยากให้แนะนำคนอื่นที่ที่เขามีปัญหาเรื่องแรงงานเรื่องเรื่อง อ่า มีปัญหาเรื่องแรงงานแล้วก็คนรุ่นใหม่ที่ไม่มีงานทำที่มี สวนยางอยู่แล้วที่พ่อแม่มีสวนยางอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีแรงงานเนี่ย ว่าอยากอยากแนะนำให้คนเข้ามาสู่อาชีพเนี้ย น้องออฟช่วยช่วยช่วยหน่อยว่า สามารถจะดึงคนเข้ามาอยู่ในระบบนี้ได้ไหม
ครับก็ส่วนตัวก็คิดว่า ถ้าเกิดเรามีสวนยางอยู่แล้วครับ มันไม่ยากเลยที่เราจะ ปรับตัวครับเพราะว่า ถ้าเกิดเรามองที่รายได้ครับ ผมว่าทำของตัวเองสวนยางของตัวเองเราไม่ต้องแบ่งใครยังไงคือเราอยู่ได้แล้วก็ผมว่าเผลอๆอาจจะมากกว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนทั่วไป มากกว่าหลายเท่าด้วยครับ ครับ มันอยู่ที่เราปรับตัวครับ ผมเองเมื่อก่อนก็อยู่กรุงเทพครับผม มาทำแรกๆก็เหนื่อยหน่อยแต่ว่าทำไปสักพักหนึ่งก็ ถือว่าผมว่าคิดว่าสบายกว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ ครับ
ไม่ไม่ต้องใครมา <coughs> ออกคำสั่ง
ใช่ครับไม่ต้องมีคนออกคำสั่งแล้วก็ เวลาเราสามารถปรับเปลี่ยนเวลาได้วันนี้เราอยากไปกี่โมงแล้วก็ไปตอนนั้นครับ ครับไม่ต้องมีใครมาคอยจี้ให้เราไปทำนู่นทำนี่
ที่จริงศักยภาพในการทำอย่างนี้ถ้าเราทำให้เต็มที่เหมือนเหมือนคนทำงาน ในระบบนะแปดชั่วโมงเนี่ยเราสามารถทำได้เยอะกว่านี้
ใช่ครับ
แสดงว่าถ้าเรามียางสัก อ่า ยี่สิบไร่อย่างนี้เราก็ยังทำได้
ได้
แล้วรายรายได้จะกลับมาเราเยอะมาก
ใช่ครับแล้วทำทำสวนเองแล้วก็เราเหมือนกับได้ออกกำลังกายด้วยครับ
อืม ร่างกายแข็งแรง
ใช่
อยู่ในอากาศบรรยากาศที่มีอากาศดี อ่าอยู่กับครอบครัว อยู่กับ ธรรมชาติ นะครับ
ครับ
ในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยถ้าถ้าถ้าเราทำอย่างนี้แล้วคิดว่าเราจะมีการต่อยอดกับกับอาชีพนี้หรือว่ากับกับกับ สวนยางเนี่ยเราจะมีแนวคิดยังไงบ้างอันนี้ถามเผื่อ ว่า พอเราทำสำเร็จตรงนี้แล้วในเรื่องของอนาคตจะจะจะมีการคิดเรื่องอะไรไว้บ้าง
ครับจริงๆก็อยากจะพัฒนาให้มันอุปกรณ์ให้มันมาตรฐานมากกว่านี้ สวนยางก็อาจจะ เปลี่ยนเป็นสวนยางแบบผสม
อืม
เพื่อให้เพื่อให้ สมมุติเราอยากกินผลไม้แบบนี้เราก็มีมีกินในสวนของตัวเองอะครับ
ก็คือตอนนี้อยากอยากบอกให้ให้ทราบว่าการยางก็ก็มีก็มีแนวแนวคิดนะครับในการให้ให้เกษตรกรปลูกสวนยางแนวสวนยางยั่งยืนหมายถึงปลูกยางด้วยแล้วก็มีไม้ ไม้ผลไม้ยืนต้นที่ให้ ให้ให้ผลผลิตที่เป็นเนื้อไม้หรือว่าให้เป็นผลผลิตที่เป็นผล ที่สามารถกิน ขายได้ด้วยนะครับก็ก็อีกทางเลือกหนึ่งทางการยางก็ก็ก็มีแนวคิด เกษตรกรรุ่นใหม่สามารถ มาเรียนรู้แล้วมามาสอบถามกับการยางได้แล้วก็ปรับใช้นะครับปรับใช้กับ กับวิธีของตัวเองว่าเราจะไปต่อกันยังไงอันนี้มาเรียนรู้มาปรึกษากันได้กับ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 การยาง นะครับสุดท้ายให้น้องออฟ พูดถึงว่า น้องออฟอยากอยากจะให้ทางหน่วยงานราชการเนี่ยช่วยเหลือหรือว่าปรับปรุงอะไรต่างๆเพื่อให้เพื่อเพื่อเป็นประโยชน์หรือว่าเพื่อเป็นแรงจูงใจกับคนรุ่นใหม่ที่เข้าเข้าก้าวมาสู่อาชีพนี้
ครับก็จริงๆก็อยากให้ ทางราชการครับช่วย เรื่องของราคาให้มันคงที่สักนิดหนึ่ง มันก็จะดีเพราะว่าจริงๆราคาไม่ต้อง แบบเยอะมากเราก็อยู่ได้นะครับกับยาง
ราคาเป้าหมายของตัวเองอยู่ที่
สักห้าสิบบาทก็ได้
ห้าสิบบาทน้ำยางสดใช่ไหม
ครับ
แสดงว่าตอนนี้เราถึงแล้ว
<laughs>
ตอนนี้
แต่ว่า
ราคาหน้าวันนี้นะ
ต้องการให้มันเสถียรเนี่ยครับ
อ่าเอ่อเสถียรแค่ห้าสิบบาทวันนี้นะวันนี้วันที่เจ็ดตุลาเนี่ยวันนี้น้ำยางสด อ่ามันวิ่งอยู่ที่ห้าสิบไปถึงห้าสิบเอ็ดบาท
ครับ
หน้าหน้าโรงงานนะหน้าโรงงาน แสดงว่าราคาเนี่ย แค่ให้รักษาเสถียรภาพราคายางก็คืออยู่ที่ห้าสิบกว่าๆอยู่เนี้ยอย่าให้ลดไปกว่านี้อะไรเงี้ยก็อยู่ได้กันแล้ว
ครับ
เนื่องในโอกาสที่เรามาสัมผัสกับเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับก็ก็ทางการยางสาขาเมืองสุราษฎร์ธานีก็ขอบคุณนะครับน้องออฟนะครับชื่อจริงชื่อ
ธนพงษ์ช่วยเกิด
อ่าธนพงษ์ช่วยเกิดนะครับที่เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่แล้วก็ให้ข่าวความรู้ให้เทคนิคให้ วิธีคิดนะครับกับกับพี่น้องเกษตรกรเราจะนำความรู้ตรงนี้ไปขยายต่อเพื่อ ให้เกษตรกร เป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรรายอื่นๆ เขาก็ขออนุญาตว่าถ้าเกิดมีการใครอยากเข้ามาดู ถ้าพี่จะปรึกษาไอ้จะประสานมาว่าจะเข้ามาดูวิธีการอะไรน้องออฟ
ครับยินครับผมยินดีได้ครับ
ได้นะ โอเคในโอกาสนี้ก็ขอบคุณน้องออฟมากนะครับขอบคุณครับ